เรื่องราวของนางพญาปทุมธารานาคินี เป็นนางนาคที่กำเนิดจากครุฑชั้นสามัญและนาคชั้นปกครอง ครุฑผู้เป็นบิดานั้นนามว่ากลที ถูกจับได้ว่ามีสัมพันธ์กับเจ้าหญิงมันตามณฑานาคินี จึงถูกสังหาร ส่วนเจ้าหญิงมันตาซึ่งกำลังตั้งครรภ์อยู่นั้น ถูกคุมขังไว้เพื่อรอสังหารเด็กที่คลอดออกมา เมื่อเจ้าหญิงให้กำเนิดบุตร ก็ได้คายลูกแก้ว แล้วสละดวงจิตสุดท้ายครอบร่างลูกน้อยไว้ พร้อมทั้งอธิษฐานจิต ยกธิดาน้อยให้แก่พญาอนันตนาคราช พญานาคผู้ยิ่งใหญ่เหนือนาคทั้งปวง พญาอนันตนาคราชพระองค์ทรงรับรู้ได้ด้วยญาณจึงปรากฏพระวรากายใหญ่โตครอบมหานครแห่งนั้น และรับเอาธิดาน้อยไป พร้อมกับแจ้งว่า บัดนี้นาคน้อยนี้คือธิดาบุญธรรมของเรา ข้าให้ชื่อแก่นางว่าปทุมธารานาคี เมื่อสิ้นเสียงนาคทุกตนในที่นั้นต่างหมอบลงพร้อมกับนอบน้อมรับบัญชา แม้แต่ราชาผู้เป็นเสด็จตาก็ต้องหมอบกราบมิอาจทัดทานบัญชาแห่งองค์อนันตนาคราชได้ พญาอนันตนาคราชได้นำธิดาน้อยปทุมธาราไปฝากไว้กับนางกันวลานาคินี ซึ่งเป็นหนึ่งในพระชายาของท่าน ที่ปรารถนาอยากมีบุตรแต่ก็มิอาจมีได้ ธิดาน้อยจึงเป็นเหมือนของขวัญอันล้ำค่าสำหรับนาง ธิดาน้อยถูกดูแลชุบเลี้ยงจนเติบโตเป็นสาวงามและเฉลียวฉลาด ร่างพญานาคนั้นมีพระวรากายสีเขียว ประกายแก้วสีชมพู ร่างมนุษย์นั้นอ่อนหวานน่ารัก ผิวกายสีขาวอมชมพู มีอุปนิสัยรักสงบ ชอบขึ้นมาบำเพ็ญตามป่าเขาทางตอนเหนือของไทย ได้ศึกษาธรรมะกับพระธุดงค์ มีความสนใจศรัทธาและใฝ่ในทางธรรม ด้วยการจัดสรรคู่ของพระนางกันวลา ก็ได้เห็นชอบที่จะให้แต่งงานเป็นหนึ่งในพระชายาท้าววรุณนาคราช พญานาคผู้ควบคุมฝน มีโอรสธิดาทั้งหมด 17 องค์ พระนางปทุมธารานาคินีเสวยสุขในเมืองนาคจนครบอายุขัยก็ได้มาเกิดใหม่เพื่อสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่สื่อให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ หากใครชื่นชอบผลงานของอาจารย์ ฝากกดติดตาม กดหัวใจและกดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ